ฮัลโหล สมชายบิวตี้บล็อกเกอร์ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ป้อมเอาไม้ตระกูลอโกนิมามาให้ชมนะคะ อันนี้คือต้นเศรษฐีรับทรัพย์นะคะพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็เป็นต้น หลักทรัพย์นะคะ ก็เป็นไม้ตระกูลอโกนิมานะคะ ก็คือสวยมากๆเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ป้อมเพิ่งได้มานะคะ เอาไปแลกมาจากร้านป้าปิ่นค่ะพี่น้อง อันนี้คือสุขสมใจปองนะคะ หรือซูเปอร์เรดนะคะ ก็เป็นไม้ที่สีสันสวยงามมากนะคะ ขยายพันธุ์โดยการแยกลำต้นนะคะ หรือตัดชำก็ได้เหมือนกันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวไปชมกันนะคะ อันนี้คือ อ่า มหาเศรษฐีเขียวหมื่นปีค่ะ สวยงามมากๆนะคะ อันนี้ป้อมก็ไปแลกมาจากร้านป้าปิ่น มีโอกาสป้อมจะไปรีวิวร้านต้นไม้ป้าปิ่นให้ชมนะคะ อยู่แถวบ้านป้อมนี่เอง มีไม้ตระกูลอโกนิมาสวยๆนะคะ ราคาพวกนี้ก็อยู่ที่หลักร้อยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นบัลลังก์เงินค่ะพี่น้อง เป็นไม้ที่ปลูกง่ายสวยงามมากนะคะ อันนี้ป้าเขาก็หักให้ป้อมมานะคะ ที่บ้านที่บ้านเขาที่สวนเขาแบบ เยอะมากๆเลยค่ะ ก็หักหักหักมาป้อมก็มาเสียบชำไว้นะคะ สี่ห้าต้นก็เป็นอะไรที่สวยงามมากๆค่ะพี่น้อง บัลลังก์เงินนะคะ เป็นไม้มงคลเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับคนที่ชอบรักไม้ด่างนะคะ ไม้พวกนี้ก็น่าสนใจนะคะพี่น้อง คือราคาไม่แพง สองสามร้อยก็ซื้อได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับคนรักปลูกเป็นไม้ฟอกอากาศเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ลวดลายสวยงามขยายพันธุ์ง่ายนะคะ ตัดชำเสียบก็ขึ้นค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ป้อมก็ เอามาให้ชมกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่องของป้อมนะคะ ค่ะ ก็อากาศหนาวช่วงนี้ดูแลสุขภาพค่ะ ค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็น อ่า บางคนก็บอกว่าพลอยชมพูนะคะ เขามีสีชมพู อยู่ใน อยู่ในใบด้วยนะคะ ส่วนต้นนี้ป้อมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ ไปแลกมาจากร้านต้นไม้บ้านป้าปิ่นเหมือนกันค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง ก้านใบเขาจะออกสีแดงชมพูกระดูกใบแบบเนี้ย คือสวยมาก ป้อมไม่รู้ว่าชื่ออะไรถ้าใครรู้ช่วยเขียนคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ เผื่อใครทราบค่ะพี่น้องเนาะ สวยงามค่ะ ก็ถ้าโดนแดดลายเขาก็จะออกเยอะเนาะ อันนี้ป้อมยังไม่ได้ให้โดนแดดมาก ส่วนตัวนี้ก็เป็น แสงเงินแสงทองค่ะพี่น้องเนาะ แสงเงินแสงทอง ก็เป็นไม้ที่ราคาไม่แพงนะคะ หลักร้อยบาท สองร้อยบาทนะคะ ถ้าฟอร์มสวยๆก็ สามสี่ร้อย อันนี้ก็เป็นเงินเต็มบ้านค่ะพี่น้องเนาะ เงินเต็มบ้าน มีแต่ซื้อมวลๆค่ะพี่น้อง เป็นชื่อที่เป็นสิริมงคลเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนรักปลูกจัดสวนนะคะ สำหรับคนอยากจะลองเลี้ยงต้นไม้ ไม้พวกนี้ เลี้ยงง่ายไม่ตายแน่นอนค่ะพี่น้อง อยู่ทั้งได้ทั้งในร่มลำไรในร่มเลยก็ได้ แล้วก็ที่แดดก็ได้ค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ ป้อมก็เอามาให้ชมกันเนาะค่ะเนาะ สีสันสวยงามค่ะพี่น้อง แต่ละใบก็จะไม่เหมือนกัน บางคนก็เรียกแสงเงินแสงทองหรือ อ่า อ่า รวยล้นฟ้าบ้าง อันนี้คือ เพชรน้ำหนึ่งค่ะพี่น้องเนาะ เพชรน้ำหนึ่งก็เป็นไม้ด่างใบสวยอีก อีกต้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ ราคาก็ไม่ได้แรงอะไรนะคะ ร้อยสองร้อยสามร้อยก็ซื้อได้นะคะ พวกอโกลนีมาตอนนี้ ก็น่าหาซื้อมาปลูกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ป้อมก็เอามาให้ชมกันที่สวนป้อม มีเยอะนะคะ ใครอยากได้ก็มาแบ่งไปปลูกเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่องของป้อมค่ะ อากาศหนาวค่ะพี่น้องดูแลสุขภาพเนาะค่ะเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง